ใครๆก็เข้าครัวสวัสดีค่ะค่ะวันนี้เราจะมาทำไอติมโบราณกันนะคะ เป็นรสเผือกค่ะ ก็เมนูนี้นะคะ เป็นเมนูที่โอจะทำไอติมโบราณเหมือนสูตรที่คนทั่วไปทำขายกันเลย ก็คือเป็นการทำโดยการใช้กลิ่นและก็ใช้สีผสมอาหารในการทำนะคะ แต่จริงๆแล้วถ้าเพื่อนๆทำเองที่บ้านเนี่ยแล้วมีตัวพวกเผือกอยู่เนี่ยก็สามารถเอาเผือกไปนึ่งให้สุกแล้วก็เอาเอาเนื้อเผือกมาใส่ด้วยก็ได้นะ จะทำให้ได้ สัมผัสที่อร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะคะค่ะเรามาดูส่วนผสมกันเลยดีกว่าค่ะ มาค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำไอติมโบราณรสเผือกกันนะคะ ก็เริ่มเลยนะคะ เราใช้ หัวกะทินะคะ ใส่ลงไปในหม้อเตรียมต้มแต่อย่าเพิ่งต้มนะคะ ปึ๊บ ขูดหน่อย ก็ใส่หัวกะทิแล้วก็ ให้ใส่แป้งมันสำปะหลังลงไปค่ะ เราจะใส่แป้งมันน่ะลงไปคนกับหัวกะทิในขั้นตอนนี้ก่อนนะคะ คนจนกระทั่งแป้งค่อนข้างละลายตัวในตัวกะทิดีนะคะ แล้วค่อยตั้งเตา ถ้าเราใส่แป้งตอนที่ ตัวกะทิร้อนๆเนี่ยมันจะทำให้แป้งอะ ลงไปถึงโดนกะทิปุ๊บมันจับตัวเป็นก้อนๆๆทีเนี้ยมันจะไม่กระจายตัวแล้วนะ ค่ะเดี๋ยวคนให้ก่อนแป๊บนึงนะคะ เนี่ยค่ะคนแป๊บเดียวเลย พอแป้งกระจายตัวดีแล้วก็ค่อยใส่ส่วนผสมน้ำตาลใส่น้ำตาลทรายนะคะ ลงไปหมดเลย ตามด้วยเกลือค่ะ ใส่เกลือไปหมดเลย กะทิเราเห็นว่าเราใช้พวกตัวส่วนผสมที่มีกะทิค่ะ เราจะใช้เกลือมากกว่าตัวไอศครีมที่เป็นไอศครีมเบสนมนะคะ เพราะว่าเราต้องเอาตัวเกลือมาตัดความหวานแหลมของตัวรสชาติส่วนผสมทั้งหมด พอเราใส่ลงไปอย่างนี้แล้วให้เราเปิดเตาค่ะ ตั้งจนกระทั่งส่วนผสมจะเริ่มร้อนๆขึ้นนะคะ แล้วก็แป้งเนี่ยจะเริ่มสุก พอแป้งสุกเนี่ยค่ะ มันจะค่อนข้างส่วนผสมจะหนืดขึ้น หนืดขึ้นเล็กๆนะคะ จนกระทั่งส่วนผสมเนี่ยเห็นเป็นลายเส้นก็ถือว่าใช้ได้ละ เดี๋ยวจะตั้งต้มจนกระทั่งส่วนผสมสุกดีกันนะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง ค่ะจะเห็นว่าส่วนผสมเริ่มข้นหนืดขึ้นแล้วนะคะ สังเกตเห็นได้เลย คนแล้วมันจะค่อนข้าง หนืดตาม ที่คนที่ตีไข่นี้เลยนะคะ ก็ในขั้นตอนนี้นะคะ ให้เราปิดเตาได้เลย แล้วก็ใส่ส่วนผสมเหลวที่เหลือลงไปนะคะ ก็จะมีนมสด แล้วก็ ครีมเทียมข้นจืดค่ะ เดี๋ยวคนให้เข้ากันดีอีกทีนะคะ แล้วค่อยใส่สีใส่กลิ่น เกลี่ย ใครมีหม้อใหญ่วันนี้ก็ใช้หม้อใหญ่หน่อยก็ได้เนาะ ได้คนถนัดขึ้น ฮันแน่ เนี่ยค่ะ พอเราคนจนรู้สึกว่ามันเข้ากันดีละ ก็ให้เราใส่สีใส่กลิ่นได้เลย ก็นี่นะคะ เราใส่เป็นสีผสมอาหารสีม่วงนะคะ เพราะว่าเป็นเหมือนสีเผือก อันนี้ก็จริงๆ เพื่อนๆปรับสัดส่วนได้ตามใจชอบนะคะ ว่าอยากให้สีมันเข้มหรืออ่อนแค่ไหน เดี๋ยวกัน เดี๋ยวใส่กลิ่นก่อนแล้วค่อยคนอีกทีหนึ่ง อันนี้เป็นกลิ่นเผือกนะคะ แล้วคนให้เข้ากันอีกทีค่ะ พอคนเข้ากันดีแล้ว ก็เดี๋ยวก็ใช้ได้แล้วค่ะ ก็เตรียมเอาไปใส่ภาชนะได้เลย ค่ะ ภาชนะที่เตรียมไว้นะคะ ก็จะเป็นถาดนะคะ ปูด้วย เตรียมกระดาษไขไว้ปูก้นถาดด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีถาดเป็นไซส์อื่นนะคะ ที่แบบแบนกว่านี้ก็ได้นะ แต่ว่าให้เวลาเทส่วนผสมแล้วอะ ส่วนผสมค่อนข้างหนาหน่อยอย่างน้อยก็สักนิ้วหนึ่งนะคะ ทำให้ส่วนผสมมีเนื้อของ ของไอติมไว้ให้เราเสียบไม้ได้นะคะ ก็ปูกระดาษไขเสร็จแล้วก็เทส่วนผสมลงไปเลย อันนี้จะเห็นเป็นสีม่วงค่อนข้างสดระดับนึงนะ แต่เดี๋ยวพอแช่แข็งอะค่ะ สีมันจะ drop ลงนิดนึงนะคะ ดังนั้นเวลาเพื่อนๆใส่สีก็ให้ คำนวณเอาไว้ว่า เอ๊ะ เดี๋ยวสีมันจะหายไปนิดนึง น่าจะชอบไหมอะไรอย่างนี้ด้วย เนี่ยค่ะ พอใส่ลงไปหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเกลี่ยโซนนี้นิดนึง แล้วก็รอส่วนผสมหายร้อนนิดนึงก็ได้ค่ะ หรือว่าถ้าของใครไม่ร้อนแล้วก็เอาปิดฝาแล้วเข้าช่องแช่แข็งได้เลยค่ะ ก็สูตรนี้เราไม่ต้องออกมาคนนะ ก็ทุกประมาณ เดี๋ยว เดี๋ยวประมาณเจ็ดชั่วโมงอะ จนมันแข็งตัวดีอะค่ะ เออ ก็เอาออกมาดูสักทีหนึ่งก็ได้ว่ามันเป็นยังไง แต่ว่าตอนนั้นน่าจะแข็งตัวดีแล้วแหละ แล้วก็ถ้ามันแข็งตัวดีแล้วก็เอามาตัดแล้วก็เสียบไม้กินได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าค่ะว่าเป็นยังไง อ่ะค่ะ ไอติมโบราณเผือกของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ ได้อย่างนี้แล้วนะคะ เราจะมาออกจากพิมพ์กันนะคะ โดยการที่จะใช้มีดหรือว่า สเปตูล่าก็ได้ค่ะ บางๆ แซะรอบๆพิมพ์นะคะ เดี๋ยวแซะก่อน อันนี้จะช่วยให้ตัวไอติมอะค่ะ หลุดออกจากตัวข้างๆถาดนะ ส่วนข้างล่างก้นของเราอะค่ะ ก็จะมีกระดาษไขอยู่แล้ว มันจะช่วยให้มันให้ไอติมหลุดออกมาได้ง่ายนะคะ เดี๋ยวเราก็คว่ำเลย ก็เดี๋ยวกดนิดนึงก่อน นี่เริ่มหลุดละ นี่หลุดออกมาแล้ว ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนถ้ามันหลุดออกมายากเนี่ย ก็เอาน้ำอุ่นหรือว่าน้ำอุณหภูมิห้องก็ได้ค่ะ เอามาลูบๆที่ก้นภาชนะนิดนึงนะคะ มันก็จะช่วยให้หลุดออกมาง่ายขึ้น เสร็จแล้วก็ให้ลอกกระดาษไขออกค่ะ พอได้อย่างเงี้ยค่ะ เราก็มาตัดเสิร์ฟเป็นชิ้นๆสี่เหลี่ยมตามที่เราต้องการเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเสิร์ฟง่ายๆ ขอแอบหยิบ ตัวช่วย นี่ จะได้จับได้ สมมติโอจะเสิร์ฟอย่างนี้นะคะ สองชิ้น เก็บ ก็เดี๋ยวตัดหัวตัดท้ายนิดนึงนะคะ ให้มันเป็นสี่เหลี่ยม โอเค เสร็จแล้วได้อย่างนี้นะคะ ก็เอามาเสียบไม้ได้เลย เนี่ยค่ะ เราเสียบไม้ได้อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวทำอีกอันนึงแล้วก็มาจัดจานกัน มาค่ะ ไอติมของเราจัดจานเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ สำหรับอัตราส่วนนะคะ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะ ที่ food travel dot ที วี วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ